น่ารักอ่ะอ่ะ ตุ้มช้า
มันรู้ ใจเย็นพี่มันล้วงยาก โอ้มันมันอยู่นี่กันหมดเลยตอนเนี้ย
ไม่แล้วแบบว่าตัวใหญ่อะ ตัวใหญ่อะ
ใจเย็นใจเย็น
ทุกคนไปรุมพี่ตั้มเพราะว่ามีขนม
ใจเย็นคอยคอย
อ้าวมาเหรอลูก
คอย คอย
ตั้มเดี๋ยวดิอย่า
หืม
คือจะถ่ายรูปอะแล้วถ้าเธอให้อาหารหมดจะจะถ่ายรูปยังไง
อ่ะเชิญถ่ายเลยพี่
ฉันถ่ายวิดีโอเธอไว้แล้วเต็มเลย
พี่
อุ้ยน่าน่ากลัวว่ะไม่ให้ดีกว่า
หนูหนูไม่ให้หนูหนูไม่ไหวแน่หนูไม่ไหวแน่
หนูไม่ให้หนูไม่ให้หนูกลัว
อืม
หนูกลัวน้อง
แบ่งกันลูกแบ่งกันนะแบ่งกันเนี่ยเรียบร้อยลูกเรียบร้อย
อุ้ยเขาลุม
อืมเห็นปะต้องให้อย่างนี้เว้ย
ระวังเจคอบตัวพ่อเขาดุนะเว้ย
ใช่ใช่นะ
นี่เจคอบพ่ออันนั้นแม่ของคอกนี้
อ่ะแม่แม่กินบ้างลูก อ่ะพ่อลูกพ่อ
ตัวไหนเจ๊ของ
อันนั้น
พ่อ
นี่เหรอ
อืมใช่ป่าวะ ก็พี่เขาบอกตัวผู้อะ
ไอตัวนี้กินยัง
เจคอบ
ลืมยังยัง
นี่ตัวนี้มา ว้าว
ไอตัวเล็กยังไม่ได้กินกันเลยเดี๋ยวต้องจำหน้าก่อน
โอ้ใจเย็นๆครับพี่ตัวใหญ่เอาพี่ตั้มไม่ให้หรอก โอ้โอ้เด็กๆเด็กๆอุ้ยตั้มน้องน่ารักมากนั่งนิ่งเลย ว้ายน่ารักอ่ะ อุ้ยน่ารัก
ตัวนั้นยังไม่ได้กินไม่ใช่เหรอ
เอาน้องไปข้างในมาเหรอ
ตัวนี้ยังไม่ได้กินตัวนั้นเลยที่วิ่งเข้ามา
อุ้ยเด็กๆเด็ก
มาแด้มาแบะแล้วมาแบะแล้ว
ๆค่ะ หนู หลบหลบหลบแม่
ฮ่ามีถุงหนึ่ง ใจเย็นใจเย็นพี่เดี๋ยวแกะก่อน
อุ้ยดูเขายืนสองขาดิ
หัวไม่อยู่แน่
เขาเลิศนะ ครึ่งตัวพี่ดำเลย เด็กๆ เขาหอมไปสู้ สู้ไหม
ตัวนี้ดูน่ารักดีนะดูนิ่งๆเนี่ยดูไม่กระโดด
น่ารักเรียบร้อย
แม่แม่แม่อืม
ฮาน่า
ตัวตัวนี้ดูอึดสุดเลยอ่ะไอตัวนี้เกาะพี่ตลอดเวลา
รู้งานรู้งาน เออให้พี่เจคอบบ้าง เจคอบได้เปล่าเจคอบได้กินไหม
ได้ได้ อ่ะตัวจิ๋วตัวจิ๋ววิ่งมาก
ตัวผอมอยู่ไหนจำหน้าได้ไหมเนี่ยแต่ละตัว ตัวใหญ่ตั้งห้าตัวข้างหลังเขาได้กินเปล่า
ได้ได้
ตัวใหญ่ตั้งห้าตัว ระวังเด็กๆทะเลาะกันนะ พี่ดินไม่กล้าว่ะมันมันเยอะมัน
ไม่หนูไม่ไหวแน่ ไม่ไหวแน่ โอเคครบแล้วหมดแล้วลูกขอแบะขอแบะแล้วนี่คุณแม่ได้
ว่า